คนที่เกิดราศีเมษครับในวันนี้นะครับจิตใจนะครับผมไม่ค่อยอยู่กับเนื้ออยู่กับตัวครับจิตใจนั้นล่องลอยนะฮะไปในอวกาศนะฮะต้องบอกงี้เลยครับเพราะฉะนั้นแปลว่าการที่จะทำอะไรก็ตามทีให้ดีนะครับในรอบวันนี้อาจที่จะมีปัญหาเพราะสมาธิเนี่ยนะฮะไปอยู่กับตรงจุดอื่นครับเมื่อฟังคำพยากรณ์แล้วจงรีบนะฮะนำสมาธินะนำจิตกลับคืนสู่ร่างจะเป็นการดีนะครับการงานก็จะได้กลับมาดีเช่นเดิมนะครับคนที่เกิดราศีพฤษภครับในวันนี้ครับมีมุมของการเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับบางคนนั้นเจ็บแบบปุบปับฉับพลันบางคนนะฮะเจอเจอในเรื่องเกี่ยวกับอุบัติเหตุนะฮะตั้งแต่เล็กนะฮะไปจนถึงใหญ่โตได้เพราะฉะนั้นจะทำอะไรก็ตามทีในวันนี้ต้องดูแลในเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพร่างกายเป็นอันดับหนึ่งนะครับคนที่เกิดราศีมิถุนครับในวันนี้ครับเรื่องเกี่ยวกับงานนั้นที่เป็นปัญหาครับวันนี้จะถูกแก้ไข ปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นครับใครที่มีปัญหาก่อนหน้าจงใช้วันนี้ในการแก้ไขนะครับผมจะได้รับผลสำเร็จที่ดีครับคนที่เกิดราศีกรกฎครับในวันนี้นะฮะถ้าคุณมีนัดหรือยังไม่มีนัด แนะนำครับจงนัดในวันนี้นะฮะเพราะวันนี้จะเป็นวันที่มีโชคมีชัยในเรื่องเกี่ยวข้องกับปัญหาหรืออุปสรรคต่างๆนะครับการพูดคุยติดต่อเจรจาพาทีทุกสิ่งทุกอย่างจะมีมุมประสบความสำเร็จครับคนที่เกิดราศีสิงห์ครับในวันนี้เป็นจุดของการริเริ่มเริ่มต้นสิ่งใหม่ครับใครที่จะใช้วันนี้ในเรื่องเกี่ยวกับการประกอบกิจประกอบการนะคะขึ้นบ้านใหม่นะฮะทำออฟฟิศใหม่นะครับผมต่อเสาเอกก็สมควรใช้วันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับคนที่เกิดราศีกันครับจังหวะของวันนี้ครับเป็นช่วงของเงินหมุนครับได้มาเร็วจ่ายไปเร็วนะครับแต่ก็จะเป็นมุมดีอย่างหนึ่งคือใครก็ตามทีที่จะต้องพูดคุยกับสถาบันทางการเงินนะครับจงใช้วันนี้ในการพูดคุยครับจะได้รับการตอบรับที่ดีกลับคืนมาครับคนที่เกิดราศีตุลครับวันนี้ถือว่ามีมุมของการพิพากษมีมุมของการขัดแย้งนะครับวันนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะเป็นอารมณ์แบบเลิกแบบเพชฌฆาตนะทำอะไรก็ตามทีนะฮะจะต้องจริงๆจังๆจะทำอะไรก็ตามทีต้องเด็ดขาดครับหรือเป็นวันที่เหมาะเกี่ยวกับการไปทวงนะฮะเงินนะฮะจะได้รับการตอบรับที่ดีกลับคืนมาครับคนที่เกิดราศีพิจิกครับในวันนี้ครับถือว่าชีวิตค่อนข้างที่จะเป็นไปอย่างราบรื่นเนิบๆนะครับไม่มีอะไรหวือหวาครับพื้นฐานดวงในวันนี้เนี่ยนะฮะชีวิตอาจจะไปโฟกัสไปอยู่กับครอบครัวค่อนข้างที่จะเยอะนิดหนึ่งครับเรื่องเกี่ยวกับการทำมาหากินนั้นอาจจะเบาบางลงในรอบวันนี้นะครับคนที่เกิดราศีธนูครับในวันนี้ครับมุมในเรื่องเกี่ยวกับการปวดหัวคุณจะปวดหัวกับอะไรครับบริวาร ใครมีลูกมีหลานนะฮะหรือว่ามีลูกน้องลูกน้องนะครับคุณจะมาเกณฑ์จี๊ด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 นะฮะอยู่ที่หัวนะครับเพราะว่าบริวารจะสร้างปัญหาให้กับคุณในรอบวันนี้นะครับคนที่เกิดราศีมังกรครับจังหวะของวันนี้ครับถือว่าเป็นวันที่ฤกษ์ดีครับเหมาะในเรื่องเกี่ยวข้องกับการนะปฏิสัมพันธ์กับผู้คนหาเพื่อนหากัลยาณมิตรใหม่ๆครับผมเกิดขึ้นในช่วงวันนี้จะเป็นมุมที่ดีนะครับคนที่เกิดราศีกุมครับในวันนี้ถือว่ามีมุมโดดเด่นมากเป็นพิเศษครับโดยเฉพาะในเรื่องเกี่ยวข้องกับการหารายได้หาผลประโยชน์ต่างๆนะครับการพูดคุยในเรื่องเกี่ยวข้องกับธุรกิจจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีในรอบวันนี้ครับคนที่เกิดราศีมีนครับจังหวะของวันนี้ครับเรื่องเกี่ยวกับการงานเชิดชูเป็นที่หนึ่งครับเรื่องเกี่ยวข้องกับความรักนั้นรองลงมานะครับเกณฑ์ในเรื่องเกี่ยวข้องกับการเดินทางอะไรต่างๆมีมุมที่จะเดินทางอย่างราบรื่นครับ